ละครต้องถ่ายเยอะมากๆ คือเขาเร่ง on air ด้วย แล้วก็เลยต้องแบบหนักนิดนึง แบบหนักไม่นิดหรอกหนักเยอะเลยแหละ เพราะว่าเป็นละคร rom-com แต่เหมือนโดนหลอกเลย เข้าป่าเข้าเขาบู๊อยู่นั่นนะ เลิก6 โมงเช้าบ้างเที่ยงคืนบ้างอะไรเงี้ยค่อนข้างหนัก แต่ว่ามั่นใจว่าเรื่องนี้สนุกแน่นอน เพราะตอนเราถ่ายเราสนุกกันมากๆนักแสดงสนุกมาก บทก็สนุกมาก เป็นละครแนวใหม่ที่เราไม่เคยเล่นเลย rom-com อะไรเงี้ย แต่ก็ ท้าทายมากว่าอยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆ อยากให้มันออกมาแล้วด้วยซ้ำเพราะว่าตอนเราทำงานเราสนุกมากครับ
พอจะบอกได้ไหมว่าประมาณกี่เดือนล่ะเพราะว่าแฟนๆเบื่อไปอยากจะไปเจอตามอีเวนต์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยละครเหรอมัน on air เดือน5เดือน6อ่ะเราก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายถึงเมื่อไหร่เหมือนกัน ตอนนี้เพิ่งถ่ายไปได้แค่ นิดเดียว10 20%อะไรเงี้ยไม่ถึงด้วยซ้ำ10%
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าช่วงนี้แฟนๆที่ไม่ได้เจอไบร์ทตามงานอีเวนต์ก็ขอให้ลุ้นไบร์ทได้เข้าไป
ใช่ครับอยู่ในป่านะครับทุกคนก็ว่างๆจริงๆมันก็มีบ้างแหละจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บก็หาเวลามากันนะครับ แต่ส่วนมากอยู่ป่าครับ งาน fansign ก็คือตรงชื่อเลย sign แปลว่าเซ็นนะ fansign ก็คือเป็นการเหมือนแจกลายเซ็น feel นั้น แต่ก็มีกิจกรรมเล็กน้อยให้เล่นกันมีร้องเพลงแล้วก็มีเกมมาเล่นกันเล็กน้อยเพื่อความใกล้ชิดของเราและแฟนๆมากขึ้น คือมันจะไม่เหมือน fan meet ที่ผ่านมาเพราะ fan meet มันเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นปาร์ตี้เป็นมินิคอนเสิร์ตอะไรแบบนี้เนาะแต่อันนี้จะเป็น feel แบบว่า แจกลายเซ็นแล้วก็จะได้มาคุยกันทีละคนทีละคนทีละคน
คือมันใกล้ชิดกว่า
มันใกล้ชิดกว่าเพราะว่าอย่าง fan meet ที่ผ่านไปมันก็ใกล้ชิดเหมือนกันก็เราก็ลงไปเล่นด้วย แต่ว่าเราไม่ได้คุยกับใครเท่าไหร่หรอกเพราะเราก็ทำโชว์ของเราถูกไหมแต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบไม่ได้มีโชว์อะไรอลังการเป็นเหมือนงานอีเวนต์งานหนึ่งที่ทำให้เราได้คุยกับแฟนๆที่ชื่นชอบเราที่รักเราที่มาหาเราที่งานทีละคนคุยกันมีอะไรคุยกันใช่ก็เหมือนเป็นแบบ เป็นการขอบคุณที่ผ่านมาทั้งหมดในช่วงเวลาครึ่งปีที่ผ่านมาหรือนานกว่านั้นอะไรเงี้ยแล้วก็หลังจากนี้เราจะต้องแบบกลับป่าไปถ่ายละครแล้วคงแบบว่าไม่ได้ออกงานรัวๆทีๆเหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยก็จะเป็นงานนี้อาจจะเป็นช่วยกระชับความสัมพันธ์เราให้ใกล้กันมากขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งสิ่งสำคัญเลยคือ photobook
ใช่ อันนี้คือที่มาของงานนี้ เริ่มแรกจาก photobook ก่อน คนที่มี photobook ถึงจะมีสิทธิ์มางานนี้ถูกไหมครับ photobook ก็คือเป็นเหมือนรวมเล่มความ อัตชีวประวัติของเราอะไรเงี้ย เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นรูปแฟชั่นเซตของเราอะไรเงี้ย ก็เป็นเหมือนที่รวบรวม ความเป็นเราเอาไว้ในเล่มนั้น อีกอย่างหนึ่งเราตั้งใจทำให้มันแบบว่าปกหนาๆแข็งๆเอาไว้แบบวางบนชั้นแล้วมันสวยๆได้ด้วยเป็นของสะสมได้ด้วยว่าเอ้ยช่วงเวลาหนึ่งเราเคยรู้จักกันนะ ช่วงเวลาหนึ่งเราเคยมีความสัมพันธ์กันนะเราผูกพันกันนะอะไรเงี้ยอยากให้เป็นของที่ระลึกที่แบบว่าเผื่อเราก็ทำงานหนัก เธอก็ทำงานหนักว่างๆแล้วก็เห็นหนังสือเล่มนี้อ๋อจะได้นึกถึงช่วงเวลานั้นที่เราเคยอยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้ วันนี้ก็ถือเป็นงานแบบขอบคุณแหละแบบก็อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนที่สนับสนุนเราทั้งตั้งแต่นานแล้วหรือว่าทั้งรอบหลังๆ ปีที่ผ่านมาปีที่แล้วอะไรขอบคุณมากจริงๆที่ อยู่ด้วยกันมาทุกๆงานมาคอยให้กำลังใจกันตลอดแม้กระทั่งวันนี้ก็ยังมากันอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากจริงๆตื้นตันขอบคุณปลื้มปิ่มซาบซึ้งมากๆ แล้วก็เจอกันที่งานเร็วๆนี้ครับผม